สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้วันที่ 5 ธันวาคม 2564 นะคะ ตรงกับวันพ่อ ตอนนี้แก้วอยู่จังหวัดจันทบุรีกำลังจะเดินทางไปจังหวัดตราด มีงานมีธุระนิดนึงที่นู่นนะคะ ก็เลยเฮ้ยนึกขึ้นได้ว่าเอ้ยลืมทำคลิปนี่หว่ารีบทำให้ทุกคนก่อนนะคะอ่ะมาดูกันว่าวันนี้จะต้องซื้อเลขอะไรแล้วเลขอะไรให้โชคบ้าง วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเพื่อนสนิทนะคะ หรือคนที่คุณสนิทชิดเชื้อที่สุดในตอนนี้เขาจะให้โชคให้ลาภคุณค่ะ วันอังคารอาทิตย์ซื้อเลขเพื่อนสนิท วันจันทร์กับอังคารให้ซื้อเลขยานพาหนะเลขทะเบียนรถนะคะ หรือค่าใช้จ่ายในการเดินทางในที่วันนี้คุณไปไหนก็ตาม หรือไปต่างจังหวัดก็ซื้อเลขค่าเดินทางนะคะ วันพุธซื้อเลขเบอร์มือถือ วันนี้เลขเบอร์มือถือจะเป็นผลรวม หรือจะเล่นเลขท้ายก็ได้ จะได้โชคได้ลาภนะคะ เบอร์มือถือนะคะ จะตัดเล่นก็ได้หรือซื้อ จะตัดเล่นเลขท้าย หรือซื้อผลรวมก็ได้นะคะ คนวันพุธพฤหัสให้ซื้อเลขคุณแม่ วันนี้คุณแม่จะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ ส่วนวันศุกร์ให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัย เมื่อคืนนอนบ้านหลังไหนนอนห้องไหนโรงแรมเลขที่เท่าไหร่ซื้อเลขอันนั้นนะคะ วันเสาร์ให้ซื้อเลขคนที่คุณผูกพันที่สุด ย้ำนะคะ เลขคนที่คุณผูกพันที่สุดตอนนี้อาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงานก็ได้ในเวลานี้ขณะนี้นะ หรือเป็นน้องชายน้องสาวอะไรอย่างนี้ก็ได้หมด ไม่จำเป็นต้องเป็นคนในครอบครัวเป็นเพื่อนก็ได้นะคะ ลองดูนะ โอเค แก้วขอตัวไปทำงานต่อเดี๋ยว วันนี้จะมีแผ่นขาวให้จะมีของมาเลกับฮานอยให้เดี๋ยวรอติดตามนะคะ